ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตามทางเลยค่ะ โอเค แล้วเข้าไปกันเลยนะคะ ที่นี่ก็เป็น นี่นะคะ เราก็เข้ามาด้านในแล้ว โอ้ ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ใหญ่มากครับ
ใช่ ดูสิ คือ มองนะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นรูปปั้น ต่างๆนะคะ รูปปั้นแต่ละรูปปั้นก็จะมีชื่อบอกนะคะ ก็น่าจะมีประวัตินะ ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ ด้านหน้าเลย คางยักษ์ด้วย อ๋อ โคนโอ้ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะ ใหญ่มาก